สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แอดมินก็ให้เข้านะแอดมินให้รูดเจ็ดนะคะก็เข้าเจ็ดหกเนาะก็ได้เฮกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี เก้า เจ็ด สอง สาม สี่ ศูนย์นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่สามนะคะ เด่นสามกับ เด่นเจ็ดนะคะแอดมินขอจับไปที่สามนะคะก็จะมี สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม หกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า